เชื่อว่าเพื่อนๆคงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับไม้มงคลกันมาบ้าง ซึ่งบางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่ก็มีผู้คนอีกไม่น้อยครับที่ประสบพบเจอมีประสบการณ์ตรงจากสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าคิดจะหาต้นไม้มาปลูกไว้ที่บ้านสักต้น ขอแนะนำต้นนี้เลยครับ ต้นพลูด่าง เรียกได้ว่าเป็นทั้งไม้มงคลและไม้ประดับบ้านที่สวยงาม และมีประโยชน์ในการฟอกอากาศในบ้านเรือนอย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY มีความเชื่อกันว่าการปลูกพลูด่างนั้นจะทำให้บ้านร่มรื่นน่าอยู่ ผู้อาศัยในบ้านจะอยู่เย็นเป็นสุข ทำไมต้นพลูด่างจึงมีผู้คนนิยมปลูกกันมาก โดยเฉพาะในบ้านและที่ทำงาน พลูด่างมีผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างไร พลูด่างยอดนิยมมีกี่สายพันธุ์อะไรกันบ้าง การปลูกพลูด่างต้องดูแลแบบไหน ความเชื่อของคนโบราณพูดถึงพลูด่างไว้อย่างไร รวมถึงเราควรจะปลูกพลูด่างไว้บริเวณใดของบ้าน ทุกเรื่องราวของพลูด่างถูกสรุปอัดแน่น และรวบรวมมาแบบครบถ้วนในคลิปนี้คลิปเดียว ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้มงคลกันมาบ้าง ถ้าในบ้านหลังไหนที่มีไม้มงคลเหล่านี้ ปลูกเอาไว้ภายในบ้านหรือว่าตัวบ้าน มีความเชื่อกันว่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภ หน้าที่การงาน ความรัก และครอบครัวอีกด้วย วันนี้เราได้นำเอาเรื่องราวต้นไม้มงคลยอดนิยมอย่างเช่นพลูด่าง มาแนะนำให้คุณรู้จักกันครับต้นไม้ต้นนี้มีความมงคลอย่างไร ถ้าตัดสินใจจะเลี้ยงต้นพลูด่าง จะต้องดูแลแบบไหน มีความเชื่ออย่างไร ต้นพลูด่างจะมีลักษณะเด่นที่ใบ โดยใบจะมีลักษณะป้อมคล้ายกับรูปหัวใจ ตรงปลายใบจะมีความแหลม ใบมีสีเดียว หรือมีหลายสี และอาจจะมีรอยด่างสีเหลือง ขาว เงิน ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ลำต้นจะกลมลำต้นอ่อนจะมีสีเขียว ส่วนลำต้นที่แก่แล้วจะมีสีเขียวออกน้ำตาล ลำต้นเป็นข้อ มีรากอากาศยึดเกาะตามข้อลำต้น ต้นพลูด่างถือได้ว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่โตไว ที่ปลูกและดูแลได้ง่ายมาก จะปลูกไว้ในกระถางก็ได้ จะแช่น้ำใส่แจกันก็ดี วางไว้บนโต๊ะทำงาน จะช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้รู้สึกสดชื่น สบายตา ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากปลูกต้นพลูด่างไว้แล้ว บ้านนั้นจะอยู่เย็นเป็นสุข แถมช่วยในการดูดสารพิษที่มาพร้อมกับความชื้นจำพวกแอมโมเนียได้ดี และช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้อีกด้วย พลูด่างจัดอยู่ในตระกูลของไม้เลื้อยที่ต้องอิงอาศัย เมื่อสังเกตดีๆจะเห็นว่าใบส่วนกลางจะมีรูปเว้า ส่วนที่ปลายใบนั้นจะมีทรงแหลม มองไปมองมาคล้ายกับรูปหัวใจ ทำให้หลายคนมักซื้อต้นพลูด่าง ส่งต่อความสุข ความรู้สึกดีๆให้กัน หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า พลูด่างมงคลอย่างไร และปลูกพลูด่างมีประโยชน์อะไรบ้าง สำหรับในส่วนของความเป็นมงคลนั้น ต้องยกให้เป็นต้นไม้มงคลที่มีผู้คนนิยมปลูกอันดับต้นๆเลยทีเดียว ซึ่งมีความเชื่อที่บอกต่อๆกันมาว่า ถ้าหากคุณปลูกต้นพลูด่างได้อย่างสมบูรณ์นั้น จะมีส่วนช่วยทำให้ชีวิตราบรื่น มีความสุข ร่มเย็น มีคนมารักและเอาใจใส่คุณอยู่เสมออีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีความเชื่ออีกว่า หากนำมาวางบริเวณโต๊ะทำงาน จะช่วยในการเสริมเรื่องการทำงานอย่างราบรื่นไม่ติดขัด และทำให้อยู่เย็นเป็นสุข สีเขียวของต้นไม้ยังสามารถเป็นที่พักสายตาหลังจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆได้อีกด้วย ประโยชน์นอกจากเรื่องของความสบายตาแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ยังมาพร้อมกับความสามารถในการดูดซับสารพิษในอากาศให้กับคุณได้เป็นอย่างดีอีกด้วย บริเวณที่แนะนำให้ปลูกพลูด่าง ด้วยคุณสมบัติของการกรองแอมโมเนียในอากาศ แถมยังชื่นชอบความชื้นเป็นพิเศษ พลูด่างจึงเหมาะมากๆครับในการนำมาปลูกประดับในห้องน้ำ ซึ่งถ้าใครคิดจะหาพลูด่างมาปลูก เรามีแนะนำอยู่ สี่ สายพันธุ์ครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีลวดลายสีสันสวยงาม และเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ ชนิดแรกก็คือพลูด่าง เป็นพลูที่มีใบสีเขียวตรงกลาง และมีลายสีเหลืองกระจายอยู่ ชนิดที่สองก็คือพลูราชินีหินอ่อน จะมีลวดลายสีเขียวและสีขาวตัดกันอย่างชัดเจน พลูชนิดที่สามก็คือพลูราชินีสีทอง มีใบสีเขียวแกมเหลืองไม่มีลาย พลูชนิดต่อมาก็คือพลูงาช้าง จะมีลายสีขาวเป็นแถบอยู่บนใบคล้ายกับมีพู่กันวาดเอาไว้ นอกจากนั้นยังมีพลูที่เกิดจากการผสมจนได้ความสวยงามแปลกใหม่ เช่นพลูแอปเปิล ซึ่งก็มีผู้คนไม่น้อยที่นิยมปลูกพลูชนิดนี้ คำถามที่ว่าปลูกพลูด่างชอบแดดหรือไม่ คำตอบก็คือพลูด่างนั้นชอบแสงแดดครับ แต่ไม่ชอบอยู่ในบริเวณที่อุณหภูมิร้อนจนเกินไป ต้องการความชื้น และควรให้น้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ข้อดีอีกประการหนึ่งของต้นไม้ชนิดนี้ก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ และยังทนต่อโรคและแมลงได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ดังนั้นใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลกันอยู่ บอกได้เลยว่าไม่ควรจะพลาดที่จะปลูกพลูด่างเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของคุณ เพราะนอกจากว่าจะมอบความเป็นสิริมงคลให้กับคุณแล้ว ยังช่วยในการดูดซับสารพิษในอากาศ พร้อมทั้งให้ความสวยงามสบายตาให้คุณได้อีกด้วย และที่สำคัญที่สุด ต้นไม้ชนิดนี้ ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าของคุณอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งเปล่าครับที่ชอบปลูกต้นไม้ แล้วบ้านของท่านมีไม้มงคลอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ